สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบ้านขาม Channel นะคะเสาร์นี้เป็นเสาร์วันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ พาพี่พาน้องมาอยู่ที่บรรยากาศการซื้อขายโคกระบือ ชมภูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ตลาดเปิดทุกเสาร์ของวันเสาร์นะคะ ไปค่ะเพื่อเป็นการว่าเสียเวลาเข้าไปกันเลยค่ะ
อยู่กับงัว พี่สวัสดีค่ะ เปิดไปเท่าไดค่ะ แยกลูกบ่คะ แม่แยกลูกบ่ ท้องว่างบ่ บ้านท้องแปดเดือน ผสมยังไว้พี่
เค เอฟ เจ็ดสองไอสีประดู
โอ เค เอฟ เจ็ดสองไอ้สีประดูนะคะ มีใบมีหลอด อ๋อ เนี่ยค่ะ เค เอฟ เจ็ดสองไอ้สีประดูกำหนดคลอดค่ะพี่ใบหลอดครบ พี่ขอเบิ้งข้างหน้า นี่ค่ะ กำหนดคลอด สิบห้าถึงยี่สิบมกราหกห้านะคะ ค่ะ เดี๋ยวเบิ่งอืมแม่พันธุ์นะคะ งามๆค่ะ เบิ่งพวงหางด้วยค่ะ พวงหางงามนะคะ เครื่องดำ หนังหนาใหญ่ดีค่ะค่ะ พี่ฝากเบอร์โทรนะคะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสามค่ะ
เก้าแปดสาม
เก้าแปดสามค่ะ
สองสองสี่ครับ
สองสองสี่ค่ะ พี่ยังเนาะค่ะ
อ๋องครับ
หอยอ่องนะคะงัวอยี่ใสเนาะค่ะ
กุดชุ่มยโสครับ
ทรงจากกิโลเนาะ
ลอยโลครับ
นะคะหอยอ่องนะคะ งัวตัวนี้งัวทองเที่ยวใดเหรอคะ
ท้องสองครับ
ทองหกหมื่นเก้าพันนะคะงัวตัวนี้สูงอยู่ประมาณเท่าไหร่พี่
ร้อยสี่สิบ
ร้อยสี่สิบบวกนะคะงัวตัวนี้ผสมแล้วทองแปดเดือนนะคะ ซื้อไปนี่กะหลังปีใหม่ก็ได้กินนองเลยเนาะพี่เนาะ ขอบคุณนะคะ พี่ขอบคุณค่ะงามๆค่ะ แม่พันธุ์ทองแปดเดือนแล้วพร้อมโครงหางงามโครงสร้างดีลักษณะดีนะคะ ผสมกับผสมพ่อพันธุ์ที่ดีไว้พร้อมค่ะ ตัวนี้ เออสวัสดีค่ะ ได้มาปะค่ะวันนี้
บ่มื้อนี้มันเลาะ
มือนี้มาเลาะ <laughs> ตัวนี้ง้อไผ่เนาะนี่ งามแต่ค่ะ ง้อไผ่เนาะค่ะตัวนี้ อ๋อปะ จ้า ง้อผมพ่อเปิดไปเท่าไหร่จ้านี่
นะ
เปิดไปเท่าไหร่คะ
พ่อแม่ลูกเลย
แม่ลูกเลยบ่พ่ออ๋อนี่บอกแม่เพิ่น
แม่
อืมแม่ลูกเท่าไหร่พ่อ
แม่ลูก เปิดแสนครับหาพันครับ
แสนห้าพันถ้าแยกเลยพ่อ แยกบ่
แยกกับแบ่งเพิ่มกันละ
อ๋อค่ะแยกกับแบ่งเคิงเลยเคิงต่อเคิงเลยลูกจักเดือนแล้วพ่อ
ลูกสิบเดือนเพิ่ง
ลูกสิบเดือนเคิงลูกสาวยังนี่พอคะ
ที่ไหว
ลูกสาวซีไว้ค่ะ
นี่ใบเบี้ยหลอดพ่อผมจะใบ
โอ้ ลูกสาวซีไว้ใบหลอดครบนะคะ เดี๋ยวพอแล้วไปเอามาให้เบิ้งค่ะ กระเป๋าเอกสารเนี่ยค่ะแม่นี่ก็งามได้นี่เดี๋ยวจังสิทาย
มันก็แต่ตอนนั้นมันก็บ่เสียกันทุกคนเนาะ
ปานนั้นกับว่าเสียกันอยู่ตีใบหลอดก็มี
เออ เออไม่บิ๊กโซ่
ค่ะ กำหนดคลอดยี่สิบ โอ้ยยี่สิบสามมกราเอาคนแม่เพิ่นกระท้องกันตอนนี้พ่อเป็นบ่
โอ้มันท่อง
โอ้แม่ท้องกันจนสิคลอดแล้ว
ได้แล้ว
คม
ผมใคร
คมนี่แสนกับหาพันค่ะ
นี่นี่ลูกคนไปเนี่ย
อ๋อลูกกับมีอ๋อลูกกับใบหลอดครบ
เอา
โอ้นี่ค่ะลูก
เกิดเย็บก็มกราหกขานี่แม่แจ็คมือเกี่ยวว่านับมึงกัน
มันมันสิบปีแล้ว
สิบเดือน
โอ้สิบเดือน
เออ
ยี่สิบเก้ามกราหกห้า
สิบเดือนกว่าบ่ท่าน
โอ้สิบเดือนสิบเดือนกว่าสิบเดือนกว่าประทันประทันประทันถึงสิบเอ็ดเดือนโอ้หนูเบาพี่ขาด
บ่ท่านต้องสิบเอ็ดเดือนนี่หรอ
<laughs> นี่แหละ
เออบ่ท่านบ่ท่าน
<laughs> ลงหน้าลงหลังเด้อ <laughs> ขึ้นคู่ไปหมดความรู้ก็ได้นี่ค่ะแม่ทองแล้วนะคะสิคอดกำหนดคอดมกรานี่แหละค่ะอ่าลูกกับคอดว่างมกราหกหานะคะเนี่ยค่ะลูกสาวซี่ไหว้ใบหลอดครบแม่กระทองแล้วมีใบมีหลอดคือกันค่ะหนังหนาๆค่ะทรงลูกงามด้วยนี่
ครับ ว่า ต่อรองไหนก็เท่าไหร่ครับ
แสนหาพันต่อรองใดคือเก่าพอแล้วว่าค่ะ
ครับ
ค่ะลูกก็งามนะคะ
ไม่ได้อยากแยกลูกแยกแม่ก็ได้ครับ
อ่าค่ะจะแยกลูกแล้วแม่กับแบ่งเคิงเนาะพอเนาะ
ครับครับ
ลูกสูงอยู่ประมาณเท่าไหร่เนาะพ่อ
ว่าแต่วัดถูก
ลูกสูงประมาณ
ถ้ามองเห็นนี่ละ
ร้อย ร้อยยี่สิบห้าบวกอยู่เนาะ
ฮะ
แป๊ะแป๊ะไปทางร้อยร้อย
ว่าจะว่าร้อยสามสิบผมบอก
ร้อยยิ้มร้อยสามสิบบ่พ่อ
เออประมาณเป็นละ
ประมาณนี้แหละค่ะหนูก็กาตั้มไว้ก่อนเนาะค่ะเพราะว่าเพื่อเพื่อเหลือเพื่อขาดก็ลอยลอยประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกหย่อนไปทางสามสิบผุนนะพอเนาะ
สามสิบกว่า
ร้อยสามสิบผุนละเนาะเนี่ยค่ะแม่กับหนังหนาหนางามงามโครงสั่ง งามทรงลูกงามเลยนะลูกเพิ่นแม่เพิ่นก็ทรงงามอยู่เนี่ยค่ะ
นี่ใช่พอนอกเด้อ
<laughs> ใส่พอนอกไว้พร้อมเนี่ยค่ะ หนังหนาถ่ายงามเนาะพอเนาะ
ครับ
ตัวนี้เดี๋ยวมันของพ่อป่ะนี่
พ่อแมนครับ
ตัวนี้บ่แมนนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเบิ้งค่ะเบิ้งเครื่องแม่เพิ่นเนาะค่ะ เดี๋ยวลูกเพิ่น ขางามนะคะ เนี่ยค่ะ งามค่ะ งามทั้งแม่งามทั้งลูกแม่ทรงลูกดีแห้งพอฝากไว้เท่านี้ค่ะ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่ค่ะพ่อ
ศูนย์หกศูนย์ศูนย์ศูนย์หก
ศูนย์ศูนย์หก
หกสองหกสาม
หกสองหกสามศูนย์หกสี่ศูนย์ศูนย์หกหกสองหกสามพ่อยังนะจ้า
ครับ พ่อหนอมครับ
อ๋อพ่อหนองง่วงงามเป็นว่าพ่อ
ครับครับพ่อหนอมพ่อครับ
พ่อหนอมง่วงงามง่วงอยู่
จังหวัดนี้ตำบลขวาวจังหวัดมหาสารคามครับ
อ๋อง่วงอยู่สารคามนะคะส่งจากกิโลเนาะพ่อ
ร้อยห้าสิบกิโลครับ
ทรงร้อยห้าสิบกิโลนะคะผู้ใดสนอกสนใจงัวแม่ลูกนะคะอ่าสีแยกแม่ก็ได้สีแยกลูกก็ได้เนาะพอเนาะ
ครับครับ
อ่าแม่กระทองแล้วแปดเดือนนะคะใบหลอดครบทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ
ของชัดเจนครับว่าต้องกังวล
เพิ่น ค่ะ
ต้องได้ตรวจ
บ่ต้องได้ตรวจยาก
ฮอดกันละ
ค่ะถ้าผู้ใดสนอกสนใจโทรหาพ่อหนอมงัวงามเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะคะงัวพ่อมันจะโตงามเนาะอยู่ฟาร์มก็มีเนาะพ่อเนาะสิไปเบิ่งหน้าฟของหน้าฟาร์มก็ได้ค่ะขอบคุณพ่อหนอมค่ะขอบคุณค่ะ
กินข้องมันบ่
นี่ค่ะโคมหนึ่งพี่เปิดไปเท่าใดจ้า
ดึกตึก ตัวนี้เปิดเจ็ดเจ็ดหมื่นห้าครับ
เจ็ดหมื่นหาแม่ลูกบ่คะ
แม่ลูก
โอ้
แม่ลูกลูกสาวดิแม่สูงร้อยร้อยหกสิบคนละ
แม่ลูกลูกสาวแม่สูงร้อยหกสิบนะคะลูกที่เท่าใดเพิ่นแล้วคะพี่
อันไหนครับ
ลูกที่เท่าใดเพิ่นแล้ว
ลูกที่สองครับ
ลูกที่สองแม่โค้งสางใหญ่สูงห้ามแห้งค่ะลูกกระทบนะนี่
ตัวที่ แม่โค้งขางเงี้ย
เนี่ยค่ะเดี๋ยวให้เบิ้งเบิ้งเต็มตัวเนี่ยค่ะ คุณนะคะสูงร้อยหกสิบบวกงามๆลูกที่สองค่ะ เนี่ยค่ะ
ว่าท่านเห็นครับ
ลูกหยังคนน้อนี่ลูกนี่หยังค่ะ
สติงเล่ครับ
ลูกสติงเล่ค่ะแต่เป็นแฟนซีนะ
แม่
ค่ะลูกสาว
บ่มีตำหนิดอกมีแต่มันไล่นะ
ใบหลอดมีปะคะ
บอกเลยครับ
ใบหลอดมีปะคะ
มีครับ มีมีมี
ใบหลอดมีครบนะคะ
แม่นครับ
ค่ะใบหลอดครบสูงร้อยหกสิบนะคะแม่ลูกกระทบลูกสาวซี่ว่ายเป็นบ่ ลูกฟังโอ้ลูกสติงเล่นั่นเว้าพิษเว้าถือตัว <laughs> เสียละค่ะ <laughs> ฝากเบอร์โทรนะค่ะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสามค่ะ
แปดหนึ่งแปด
แปดหนึ่งแปดค่ะ
สี่ห้าห้าสองครับ
สี่ห้าห้าสองพี่หยังเนาะค่ะ
ครับซื้อเล็กครับ
พี่เล็กค่ะงวดอยู่ไสพี่
อยู่ทวัดบุรีนี่ครับ
อ๋องวดอยู่ทวัดบุรีเฮาเองนี่เองค่ะส่งจากกิโลนะคะ
ใกล้ๆนี่ ครับ
ส่งจากกิโลค่ะ
ส่งฟรี ทั่วประเทศเลย
โอ้ เปิดใจถึงพึ่งได้ส่งฟรีทั่วประเทศเลยค่ะ
ครับ
เจ็ดสิบเก้าเป็นมั้ค่ะ
เจ็ดสิบห้าครับ
เจ็ดสิบห้านั่นหนูเพิ่มราคาให้งัวเพิ่นพร้อมเด้เอาเป็นหยังมือนี่เว่าพิษเว่าถือเพิ่มราคางัวเพิ่นงามค่ะเลยเติมราคาให้เพิ่น
เนี่ยครับ
ค่ะงัวงามๆค่ะ
สมราคาเนาะเย่เนาะมันบ่
สมค่ะสมค่ะสมราคาค่ะโค้งสร้างดีค่ะ ลูกสาวกับมีใบมีหลอดครบค่ะลูกที่สองหัวตาลูกที่สองลูกสาวนะคะนี่ว่าเป็นลูกชายนะ
รับประกันตำหนิพร้อม
ประกันตำหนิเหมือนสุยางพร้อมนะคะ
แม่นครับ
อืมราคาราคากับว่าได้สูงนะคะราคาสมราคาพุ่นละหนูจนเติมราคาให้เพิ่นพุ่นละงามบ่งามก็ได้ <laughs> ขอบคุณนะคะพี่เล็กค่ะขอบคุณค่ะนี่สาวนี่เท่าใดเนาะนี่
แม่ลูกจ้ะ
โอ้แม่ลูก
เออแม่ลูก
เท่าใดเนาะนี่แม่ลูกนี่
เก้าสิบเก้าแม่ลูก
โอ้เก้าสิบเก้าลูกสาวอีหยังนั่นคืองามแต่
ลูกซีไว้พะนะ
โอ้ใบหลอดมีบ่นั่น
นี่ หลอดบ่มีแต่ว่ามีแต่ใบ
อ๋อมีใบบ่มีหลอด
ท้องเคสามหนึ่ง
อ๋อ
รับประกันทอง
ประกันทองทองจักเดือนแล้วนี่
สี่เดือนครับ
ทองสี่เดือน เค เอฟ สามหนึ่งนะคะประกันทองพร้อมนะคะ แต่ว่าเพิ่นสิขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยเนาะ
แม่นครับ
โอ้ ประกันทองพร้อมค่ะ ลูกสาวทองแค่สามหนึ่งสี่เดือนลูกสาวนี่
แม่เก้าสิบเก้า
ลูกสาวซีไว้
เออ
ต่อรองได้พร้อมบ่นี่เก้าสิบเก้านี่
เก้าสิบเก้านี่ส่งฟรีสองร้อยโล
ส่งฟรีสองร้อยโลเห็ดเขาแล้ว
ขันมาจากสาวบ้านขามส่งสามร้อยโลเลย
ฮะ
ขันมาจากสาวบ้านขามส่งสามร้อยโลเลย
ปาดค่ะ
เออ
คันผู้ใดสนอกสนใจขันมาจากช่องสาวบ้านขามส่งให้สามร้อยกิโลเลยฟรีเลยเห็นปะค่ะเก้าสิบเก้านี่ต่อรองได้ปะ
นะ บ่อย่าให้ตัวถ้ากันส่งสามร้อยโล
โอ้ยว่าไม่สิต่อได้อีกแหม่ ส่งสามร้อยกิโลนะคะขันมาจากช่องสาวบ้านขาม
เออ
Channel นะคะ
กิโลส่งฟรีส่งฟรีเลยมาจาก
ส่งฟรีเลยขันโอ้ยผู้ใดสนอกสนใจฝ่าโทรมาเด้อค่ะเนี่ย
เก้าซื้อสองได้สาม
โอ
เพราะว่าเม็ดรับประกันทอง
้ ใช่ค่ะ ซื้อสองได้สามเอาเฉพาะลูกนี่ก็งามแล้วคุมแล้วนี่ลูกนี่
นั่น ตัวนั้นน้ำเลยจ้ะตัวนั้นต่างหาก
ตัวนั้นเท่าไหร่คะนี่
ตัวนั้นนี่สี่สิบห้า
โอ้สี่สิบห้าลูกสาวยังนี่
ลูกอ่าลินเซเตอร์จ้ะ
วินเชสเตอร์ค่ะสี่สิบห้านะคะนี่ ลูกวินเชสเตอร์ค่ะ โครงสร้างดีๆสูงนี่ประมาณร้อยสามสิบได้เยอะตัวนี้
สามร้อยสามสิบพวกบวก
ร้อยสามสิบบวกค่ะ งามค่ะหนังหนาๆค่ะ
อันนี้ส่งฟรีจากร้อยโลซะเนาะ
ส่งฟรีเลยโลอ๋อขอต่อลงนะ
เออ
ส่งจากลอยโลซะ
ขันมาจากบางขามมันสองร้อยโลเลยเหรอ
เอาขันส่งมาจากช่องสาวบ้านขามสองร้อยโลเลยโอ้ยสุดยอดแห้งค่ะ ฝากโทรมาเด้อค่ะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ฝากเบอร์โทรค่ะ
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่งค่ะ
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ดค่ะ
เจ็ดสามสองศูนย์
เจ็ดสามสองศูนย์
พี่แดง
พี่แดง
ครับ
พี่แดงว่าจะใส่พี่
มือสารคามจ้ะ
โอ้พี่แดงสารคามนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้เก้าสิบเก้าค่ะส่งฟรีสามร้อยกิโลเลยได้ค่ะมาจากช่องสาวบานขามนะคะ
มาจากสาวมัน เนียนครับ
ตัวนี้สี่สิบห้า
เออ สองสองร้อยโล
ส่งฟรีสองร้อยกิโลค่ะขันมาจากช่องสาวบานขามนะคะ โอ้ยฝ่าวโทรมาเด้อนี่ให้เครดิตช่องสาวบานขามเนี่ยนี่ <laughs> ขันว่ามีคนโทรมาอยากอายคนดี <laughs> ขอบคุณพี่แดงค่ะ ค่ะงามค่ะแต่ลูกสาวก็งามเลยเด้นี่ ลูกสาวเพิ่นงามอีหลี ค่ะ สวยสวยค่ะ เนี่ยค่ะ นายหอยแล้วก็น่ารักนะคะไข่ว่ามนุคอดีตัวนี้ค่ะเจ็ดสิบห้านะคะ สวัสดีตัวนี้ <laughs> ตัวนี้เจ็ดสิบห้างามๆค่ะโอ้ยนี่ทำช่องตู้นี่ ตัวนี้ก็แดงงามด้วยนี่ สวัสดีค่ะ เปิดไปเท่าไดค่ะงามๆนี่ ปาดหาสิบห้า พ่อสวัสดีค่ะ พ่อแดงงัวมากพ่อมือนี่
บ่นี่ครับบ่ได้ว่า
โอ้มือนี่พ่อเลาะ
มาเลาะซื้อๆสิ
<laughs> โอ้ หาสิบหาค่ะ เบิ้งค่ะ เบิ้งลองน้ำไตย่นย่นเลย งานแบบคุณน่ะค่ะเบิ้งคนยางโชว์ค่ะปื้อสีแดง
ต้องได้แจวเลยครับก็ได้แจวเลย
งัวมาท่านได้แขวงัวจักปีเหรอคะ
สองปีกว่าครับผม
ป้าสองปีกว่าแต่มาท่านได้แขวนะคะ
สองปีนิดๆสีสันเลยครับ
สองปีนิดๆตะวันหนังหนาแห้งค่ะเหลี่ยมยุบๆสีใดเลยค่ะ สีอืมผู้ใดมักแดงค่ะเบิ้งท้ายแล้วเอาเบิ้งแล้วเอาท้ายให้เบิ้งพร้อมนี่ค่ะป้านหาง
ว่าไม่ตำหนิ
พ่วงหาง
ว่าไม่ตำหนิ
พ่วงหางจนว่าจด นี่แล้วค่ะหนัง
ล้มงาม
อืมค่ะ
ว่ามั่งครับ
บามันนะคะคุณนะคะสะดือรองน้ำไต
ครับเบิ่งเอา
งามค่ะค่ะงวดตัวนี้งามงามค่ะงามเดี๋ยวเนี่ยค่ะสีเสมือนจริงเลยนะคะในกล้องนี่แต่ว่าตัวจริงเนี่ย เหลี่ยมงามกว่าในกล่องอีกฝากเบอร์โทรนะจ้า
ศูนย์เก้าสามสามครับผม
ศูนย์เก้าสามสามค่ะ
แปดเก้าสามสาม
แปดเก้าสามสาม
เจ็ดเก้าครับ
อ๋อศูนย์เก้าสามสามเจ็ดเก้าสามสาม
ศูนย์เก้าสามสามแปดเก้าสามสาม
เอา
เจ็ดเก้า
ศูนย์เก้าสามสามแปดเก้าสามสามเจ็ดเก้าห้อยยังนะจ้า
ห้อยคมครับ
ห้อยกบห้อย
ห้อยคมห้อยคม
ห้อยคม
ครับผม
หัวอยู่ใสค่ะ
คนท้องครับ
หัวอยู่โพนทองค่ะมือนี้หนูเป็นหยังดอกหนูเว้าผิดเว้าถือกเว้าซื้อเพิ่นกับพิษเว้าเบอร์เพิ่นกับพิษเนี่ยหลายเจ้า
เป็นอย่างเนาะ
ให้ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ งัวงามๆค่ะงัวตัวนี้สูงอยู่ประมาณเท่าใดคะ
ที่พ่อร้อยที่บวกอยู่บ่ครับร้อยที่ร้อยห้าละ ประมาณนี้แหละ มาร้อยห้าร้อยร้อยที่บวก
ร้อยสี่สิบบวกนะคะอ่างามง่วงงามๆค่ะร้อยสี่สิบห้าบวกพุ่นละ ค่ะง่วงงามๆค่ะโครงสร้างดีหนังหนาหนาผู้ใดต้องการเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ผุนค่ะผู้แล้วยางโชว์ให้เบิ้งพุ่นนะคะ งามค่ะถ่ายงามตำนี้บ่มีประกันตำนี้ประกันทกประกันถอนนะคะ
ครับครับประกันครับผม
หอยคมแล้วประกันนะคะราคานี่ต่อรองได้เนาะพี่เนาะอ่าส่งจากกิโลเนาะจ้า
ร้อยโลครับ
นะคะส่งร้อยกิโลนะคะผันผู้ใดสนอกสนใจโทรหาหอยคมเราเลยค่ะ งามค่ะราคาราคาบ่ได้สูงแห้งเป็นแม่บาท่านแม่บอกในขอกได้ผู้ใดมักสายสีแดงนะคะแดงจนแสบตาคนละตัวนี้ขอบคุณนะคะ เนี่ยค่ะ มีแต่โตงามๆค่ะมื้อนี้งัวหลายงัวงาม
ตัวนั้นท้องนะครับตัวนั้นท้องสี่เดือนแล้วนี่เลย
ใส
เปิดอยู่สี่สิบ
สาวบ้านขามค่ะสาวบ้านขาม Channel ขอบคุณนะคะ
ตัวนี้ก็ได้ครับนี่ท้องนะครับประกันท้องพร้อม
ขอบคุณค่ะ ตัวไหนค่าทองแล้วตัวหลังหอยก็นี่บ่ นี่ตัวหนึ่งของหอยคมนะคะเปิดอยู่สี่สิบทองแล้วเพิ่นทองหยังไว้บุนี่
ท้องบามันแดงหัวหัวผสมโตครับ
ทองว่ามันแดงงัวโค้มโตไว้นะคะ สี่สิบค่ะเปิดไว้สี่สิบเปิดไว้บ่สูงนะคะงัวทองแล้วประกันทองนะคะนี่ ค่ะ บามันแดงค่ะงามค่ะสี่สิบนี่ถือว่าบ่สูงเลย งัวทองแล้วทองแก๊กเดือน
มีตำหนิกันแล้วพี่ตำหนิยัง
ทองแก๊กเดือนแล้วคะ
สี่เหรอครับสี่เดือนแล้ว
ป้าทองสี่เดือนแล้วพร้อมประกันทองว่ามีตำหนิอย่างจักอย่างสี่สิบนี่บ่สูงค่ะราคาพ่อฟังพ่อจับพ่อบายได้
ต่อต่อต่อเราหน่อยนิดๆครับผม
ต่อ <laughs> ไปเขารู้ว่าต่อกันได้อยู่ได้นิดๆค่ะ แต่ว่านุว่า
ที่มีค่ารถเนี่ย
อ๋อนั่นสิมีค่ารถแน่เนาะค่ะ นะคะเบิ้งเบิ้งตัวนี้กับตัวตัวตัวนี้งามแห้งเนาะ เพราะว่าหนังหนังแล้วหนาดีตัวนี้กับสี่สิบว่าท่านได้หอดเขียว คุณนะคะงามค่ะนั่นแหละค่ะผู้ใดสนอกสนใจสิเป็นงัวสาวนะคะสาวซื้อไปไปเข้าเดียวกับพร้อมสมหรือสิเป็นงัวทอง กะ ติดต่อหอยคมได้ราคาบริสูงราคาพ่อจับพ่อบายค่ะ มาต่อไปมาเบิงงัวผูเบิงผูตัวนี้อ้ายแม่ตัวนี้แม่สวัสดีค่ะแม่เปิดไปเท่าไหร่จ้านี่ผูล่อๆนี่
โอ้ยตัวน้อยๆนี่ก็ว่าสามสิบห้าละ
ต้นน้อยๆนี่สามสิบห้างัวผูจักปีนะพ่อแม่
สองปีกว่าแล้วลูก
โอ้งัวผีสองปีกว่าตะวันอ้วนแห้งพี่แอ่งแปง
ว่าขุนว่า เป็นตัวแม่แล้ว
งัวกุน ค่ะแล้วต้นนั้นเดี๋ยวแม่ของ
โอ้ยตัวนั้นน่ะแม่เปิดไปเจ็ด
เจ็ดหมื่นป้าดผู้ใดขันผู้ใดต้องการพอพันเด้อค่ะนี่เจ็ดหมื่นของแม่แล้ว สูง สูงสูงแห้ง ร้อยหกสิบบวกคุณราคาคุณงามค่ะ เบิ้งเครื่องเพจแล้วค่ะ ไทยดำนะเครื่องเพจ
เรื่องใดเด้อลูก
สมได้มีผลงานไปแม่
โอ้ยผลงานงามคือหยังนี่ลูก
แมนบ่
ตายโตแล้ว
ป้าดเจ็ดสิบเท่าไรกับแม่เจ็ดสิบเก้า เจ็ดสิบเก้าประกันผลงานสมใดนะคะพร้อมใส่งานเลยขันซื้อไปนี่คือพร้อมใส่งามค่ะ งามนะคะ เพิ่นว่าลูกออกมากับงามค่ะผลงานแล้วก็มีแล้วพร้อม อืม คุณนะคะ หนากับงามนะคะหนังหนาหนาผู้ใดต้องการพอพันธุ์อ่าเจ้าฝูงนะคะไปไว้คอกไว้ฟาร์มนี่ก็คือตัวนี้มีผลงานแล้วไปใส่งานได้เลย
เรียกได้ดี
บ่ได้หายพอแม่นบ่แม่ จับได้ใบได้
แต่ว่ากันพ่อง้อแม่กันเซิงแล้วแล้วก็แล้ว
โอ้นี่ค่ะมีผลงานพร้อมนะคะเอาไปพร้อมใส่งานเลยหรือว่าเสียไปเฮาเอาไปผสมนะพ่อแม่เนาะไปไปไป
จ้าน้ำบาน
เออน้ำบาน
เจ้าโคมโต
โคมโตเนี่ยตัวนี้ก็คือเจ็ดสิบเก้าต่อรองได้บ่แม่
ได้ได้
ต่อรองได้นะคะ ค่ะแม่ฝากเบอร์โทรค่ะ
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
สี่สามเก้า
สี่สามเก้า
ศูนย์ห้าสามหก
ศูนย์ห้าสามหกแม่มะลิจังหารค่ะแม่มะลิเจ้าเก่าเจ้าเดิมผู้ใดสนอกสนใจโทรหาแม่มะลิได้ค่ะมีตัวนี้ก็คือสามสิบห้าได้นะแม่บอกหันเนาะ
เออมาขายก็สองพันลูก
มองขายสองพันค่ะ เปิดไว้สามสิบห้าแม่ว่าได้ให้ต้อยากหน่อยนี่แม่บอกเลยมองขายแม่สองพัน ค่ะ อ่ะตัวนี้เจ็ดสิบเก้าขันสนอกสนใจโทรมาหาแม่ลีได้
ขายก็สักก็ห้าพันเจ็ดสิบห้ามาขาย
โอ้มองขายนี่หาพันนะคะแม่ว่าว่าต้องต้อยากแม่บอกเลยนี่ แม่ขอบคุณหลายๆนะจ้า นี่ค่ะลูกค้าผู้สมสนใจของแม่แล้วแล้ว ตัวนี้ก็งามนะ หางตัวนี้
ได้
เงินบาท
ตัวนี้ก็งามพี่สวัสดีค่ะตัวนี้เปิดไว้เท่าใดเนาะจ้า
เกียร์สิบเก้าเลย
โอ้เจ็ดสิบเก้าค่ะนี่ค่ะ ลูกสาวยังน้อนี่
สาวเกมสามหนึ่ง
ปาดดูค่ะหนูชื่นชอบเคเอฟสามหนึ่งหนูขอส้มกัน เนี่ย ปาดค่ะถ่ายงามเด้อค่ะ ถ่ายงามหางงามค่ะ สูงอยู่ประมาณเท่าใดเนาะค่ะ
ร้อยสามสิบบวก
ร้อยสามสิบบวกนะคะ ร้อยสามสิบบวกใบหลอดครบเนาะพี่เนาะพอหนูเห็นใบหลอดแล้วอยู่ในกระเป๋าแล้วมี
ตอนนี้ค่ะ
ประกันตำนี้อีกค่ะ ลูกสาว เค เอ สามหนึ่งค่ะ นี่ค่ะหนางามๆค่ะถ่ายงามๆเพิ่งเห็นถ่ายแล้วนะคะประกันตำนี้ประกันทกประกันถอนหนางามๆลูกสาว เค เอ สามหนึ่งนี่จักเดือนแล้วค่ะ
ได้ ปีหนึ่งค่ะปีไม่นี่กับปีหนึ่งค่ะ
ค่ะ หนึ่งปีนะคะหนึ่งขางามรองน้ำไตงามค่ะงวดตัวนี้งามลักษณะดีค่ะ เนี่ยค่ะถ้าเกิดใบบัวสูงนะคะต่อรองได้ต่อรองได้เป็นว่าพี่
ได้ค่ะได้
ต่อรองได้พี่ฝากเบอร์โทรนะจ้า
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งค่ะ
ห้าสอง
ศูนย์ห้าสองค่ะ
หนึ่งห้าสองค่ะ
หนึ่งห้าสอง
เก้าหนึ่งศูนย์เก้า
เก้าหนึ่งศูนย์เก้าพี่ยังนะจ้า
หอยอ้อยค่ะ
พี่อ๋อยนะคะหอยอ๋อยค่ะได้สนอกสนใจโทรหาหอยอ๋อยได้ค่ะ เค เอฟ สามหนึ่งอ่ามีใบมีหลอดครบค่ะ นะคะเชื่องพร้อมนะคะเพิ่งเพิ่นให้จับให้บายงามค่ะลักษณะดีงวดตัวนี้ ได้สนอกสนใจโทรหาพี่อ๋อยได้เลยค่ะหอยอ๋อยนะคะต่อรองเลยเนาะพี่เนาะส่งจากกิโลคะ
กะบ่เกินร้อยโลค่ะ
<laughs> ส่งได้บ่เกินร้อยโลนะคะได้สนอกสนใจโทรมาหาพี่อ๋อยได้หอยอ๋อยได้
ไกลก็นั่นกะเว้ากัน จังเว้ากันคุยกันได้ค่ะ
ค่ะกันไกลกว่านี้จังเว้าจังหาจังต่อรองราคากันเบิงเนาะค่ะมันคุยกันได้หมองนั้นเนาะค่ะว่าตาถืออกถือใจกันเนาะ พี่ขอบคุณนะคะ งัวหลายงัวงามค่ะค่ะมือนี้ นะคะ นี่ค่ะยางมาท่านได้ออกจากอ่าโซนงัวงามเลยนะคะยังเหลืองัว บักลายเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ค่ะพาพี่น้องมาเบิ่งงัวงามค่ะอ่า ก็ได้เห็นราคางัวในหลากหลายราคาเลยค่ะ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องสาวบ้านขามในการเฮ็ดคลิปในครั้งต่อๆไปในเด้อค่ะมีต่อคลิปที่สองนะคะ ขอบคุณค่ะ